สวัสดีพี่น้อง นี่พามาเบิ่งสวนอ้อยพี่น้อง ล้มละเนระนาดเลยพี่น้องเอ้ย ล้มละเนระนาดเลย เฮ็ดจั่งใดเอาพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ท่านผู้ชมเอ้ย ล้มหมด ล้มไปหมด ล้มไปหมด สวนอ้อยหลังบ้านค่ะพี่น้อง ไปหาไม้หาหลักมาฝังแล้วก็โจมขึ้นค่ะ จั่งสิได้ค่ะนี่ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดเอาก็สิเสียดายค่ะพี่น้อง เงินหลายบาทอยู่เด้นี่ คั้นขายก็ได้กอละ 500 อยู่เด้ค่ะนี่ จั่งกอนี่ก็สิได้เป็นพันนี่ค่ะ กอใหญ่ๆ นี่ค่ะ กอจั่งน้อยๆ นี่ก็ 300-400 บ่ 500 ก็บ่ได้อยู่ค่ะ